นี่เราก็มาถึงนะครัวเข้าท่านะ นี่ วันนี้อากาศดีจริงๆนะ อากาศเปรี้ยงเลย ก็เป็นร้านนะอยู่ริมคลองนะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพร้านนะว่าเป็นยังไง นี่ก็มีเพลงคอนะฮะ ดูบรรยากาศร้านนี้นะฮะ ภาพร้านก็ลักษณะนี้นี่ริมคลองนะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศ ข้างร้านกันนะฮะ เนี่ย ร้านนี้รู้สึกจะมูนะเมื่อกี้มีพระพิฆเนศ นี่จะเป็น บรรยากาศ ข้างร้านนะฮะ ก็จะอยู่ริมคลองเลย นะฮะ ก็มีลมนะวันนี้ขนาดอากาศร้อนนะก็ยังมีลมอยู่ นะฮะ นี่เลยนะฮะ นี่ ตามชื่อร้านเลยนะเข้าท่านะก็จะเป็นเหมือน เรือประมงมาจอดอยู่นะฮะ นี่เลยนะฮะ
อันนี้ออเดิร์ฟนะคะ เป็นสาหร่ายแล้วก็น้ำจิ้มทะเล เมื่อกี้ป๊าป๊ากินแล้วป๊าป๊าบอกว่า มันเค็ม แม่เคยชิม สาหร่ายนี้มันจะเค็มเล็กน้อย มันจะเค็มเล็กน้อยนะคะ มีวิตามินซีสูงเขาบอก เดี๋ยวจะขึ้นให้นะคะ ว่าเป็นสาหร่ายชื่ออะไร อันนี้เป็นหม้อ เป็นหม้อนะคะ เป็นหม้อเลย จะเป็น แกงส้มปลากระพง แกงส้มพริกขี้หนูเลย แกงส้มปลากระพงพริกขี้หนู นี่นะคะกับ เป็นหม้อเลย เดี๋ยวชิมก่อนนะคะ ว่ารสชาติเป็นอย่างไร เผ็ด เผ็ดจริงๆป๊าป๊า สมควรแล้วที่เป็นพริกขี้หนู เดี๋ยวต้องชิมเนื้อปลาก่อน ปลากระพงปกติก็ชอบอยู่แล้ว เนื้อปลามันอร่อย โอเค นุ่มกลมกล่อมดีนะคะ ไม่สุกมาก หวาน แต่ถ้าเกิดมาคราวหน้า ถ้ารู้รสชาติแบบนี้ต้องบอกเขาว่าเผ็ดน้อย ก็อร่อยดี เอาอาหารอะไรคะ ตอนนี้ฉันติดของหวานของหวานขึ้นหัวอยู่ค่ะ อาหาร เรามีสั่งเป็น4อย่าง ข้าวก่อนไหมป๊าป๊าพี่จ๊อบส่งหม้อข้าวแม่หน่อยเดี๋ยว หม้อข้าวอย่าเรียกว่าโถค่ะ ให้เรียกว่า หม้อข้าวบ้านคุณยาย หม้อข้าวบ้านคุณยายจริงๆค่ะ เนื่องจากว่าเราดูแลสุขภาพไปนะคะ กินน้อยมาก ข้าวเหลือ ข้าวเป็นข้าวหอมมะลินะคะ อร่อย แต่ถ้ามา หุ่นดี คือถ้ามาแล้วต้องรีบกิน <laughs> รีบตัก ลมแรงแรงค่ะ อันดับแรกนะคะ อันนี้เป็นเมนูแนะนำ เมนูที่หนึ่งก็คือ แกงส้มปลากระพงพริกขี้หนู อันนี้คือขอบอกว่าถ้ามาต้องบอกว่าให้ เผ็ดปานกลาง เพราะอันนี้เผ็ดซดน้ำไม่ได้เลย เพราะปกติเป็นคนตายชอบสดน้ำมากเลย อันนี้คือวันนี้กินแห้งเลยค่ะ เพราะว่า เผ็ดขึ้นตาขึ้นสมองเลย เนื้อปลานุ่มนะคะสด โอเค ปลาสด แต่วันนี้ฉันกินไป2หาง เมนูต่อไปก็จะเป็นกุ้ง กุ้งซ่อนมะขาม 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 เนื้อกุ้งก็ไม่แข็งมากไปนะบาบานะ กำลังดี น้ำจิ้มก็หวาน และที่สำคัญมันจะมีหมี่ฝอยเหรอวะเขาเรียก มีประมาณเนี้ย มีกรอบ อันนี้เยอะมาก ก็คือวันนี้ก็เลยกินข้าวน้อย เพราะว่ากินหมี่กรอบแทนข้าวค่ะ อร่อย อันนี้ให้9เต็ม10นะคะ แล้วต่อไป10เต็ม10ก็คือเมนู ปลาหมึกไข่ ปลาหมึกไข่ผัดไข่เค็ม ปลาหมึกไข่ผัดไข่เค็ม อันนี้เจ้มจน เข้มข้นนะคะ แล้วก็หมึกไข่เต็มเต็ม เนื้อไม่เหนียว ปกติอ่ะ บางร้านก็จะเนื้อเหนียว แล้วก็เคี้ยวยาก อันนี้เขาหั่นมาเต็มเต็ม ที่พูดไปกลืนไปเพราะว่าอิ่มมาก อิ่มระดับ12เต็ม10ก็เลยเลอ อันนี้นะคะ ไข่เต็ม ไข่ทุกอันเลย แล้วก็ ไข่ทุกชิ้นที่เขาหั่นเลยป๊าป๊า แล้วก็ที่สำคัญตอนแรกนึกว่าจะเคี้ยวยาก กรุบกรุบกรุบ อร่อย นิ่ม อันนี้10เต็ม10เลยนะคะ แล้วปลากระพงทอดน้ำปลา เราอาจจะไม่ชินนะป๊าป๊าเนาะ เราเคยทานที่มันทอดน้ำปลาไปเลยหวานๆ แต่อันนี้ก็คือมาตัก แล้วที่สำคัญ น้ำปลาอยู่ไกลดิฉันมาก ดิฉันก็เลยกินเฉพาะปลาทอด ใช่ ที่ร้านนะคะเขาบอกว่าเขาจะมีของแถมให้สองอย่าง อย่างแรกก็คือเมื่อตะกี้ที่เราเข้ามานะคะ เป็นสาหร่ายนี่มีน้ำจิ้ม อันนี้อร่อยมากเค็มนิดหน่อยนะคะ แต่เนื่องจากว่าเป็นคนไม่ค่อยกินสุกๆดิบๆก็เลยไม่หมด แล้วก็พอเราทานของข้าว เสร็จแล้วก็จะมีของล้างปากหรือภาษาไทยว่าของล้างปากนะ ก็คือจะมีเฉาก๊วย หวานได้ใจค่ะ หวานแบบน้ำตาลขึ้นหัวขึ้นตา ค่ะและ
หวานตาบอดเลย
หวานจนตาบอด แล้วก็ขนมผิง
ไม่หวานใช่ไหม
คุณลูกบอกไม่หวานแต่ดิฉันว่าหวานอาจจะเป็นคนสวยที่รักสุขภาพก็ได้นะคะ ก็เลยว่าหวานหวาน แล้วก็หนมผิงค่ะหนมผิงในตำนาน
ขนมจีนขนมโบราณ
เป็นขนมโบราณ
เขาบอกให้ใส่ไปใช่ไหม
เนี่ยเขาบอกให้ใส่ไปอย่างนี้ป่ะป๊าอย่างนี้นะขนมผิงใส่ไป แล้วก็กิน ก็อร่อยอยู่นะ ละลายได้ดีป่ะ
มันละลาย
เมื่อกี้ก่อนที่วางไว้ก่อน เมื่อกี้ก่อนที่จะ กินตามร้านก็บอกใช่ไหมล่ะก็เคี้ยวอย่างนี้ก็ไปขอร้องเลยค่ะ ท่านผู้ชมคือมันติดเหือกค่ะ มันติดเหือกมากแต่พอใส่ไปอย่างนี้น้องใส่แบบนี้ใช่ไหมคะ เนี่ยเขาบอกให้ใส่อย่างนี้ใส่อย่างนี้กินแล้วก็
มันละลายไปกับน้ำ
ละลายในปากค่ะยิ่งกว่ากินที่ญี่ปุ่นนะคะ อร่อยค่ะ
อาหารเป็นไงบ้าง
อาหาร
เอาแต่ละประเภทเลย ไม่ต้องเก่งแต่ว่าสาวชอบ
ยำเครื่องยำก็เยอะกระเทียมในปลาก็กรอบกรอบกระเทียมที่มาเสริมก็กรอบแล้วก็น้ำราดก็มีมะม่วงเม็ดมะม่วงถั่ว เจ้มจนอันนี้ก็คือให้8 เต็ม 10เพราะว่า น้ำปลาอยู่ไกลๆดิฉันไม่ได้แตะน้ำปลาเลย ค่ะ เมนูต่อไปครบสียังหรอคะ ครบแล้ว1 2 3 4ค่ะแล้ว
สรุปโดยรวม ว่าถ้า
สรุปโดยรวม
เช็คบิลออกมาแล้ว
เช็คบิลออกมายิ่งก็ตอนกินก็คิดว่าตอนดูเมนูด้วยน่าจะ1,500 up น่าจะ1,500 up เลยแหละคิดว่าเพราะเมนูหนึ่งมันก็ประมาณ300-400 300-400แต่พอมาถึง 1,451 บาทถูกกว่าที่คิดมากเลยค่ะก็เลย happy ตอนแรกให้8สรุปแล้วมีของให้ก่อนและหลังออเดิร์ฟให้ 8.5 ค่ะแนะนำนะคะก็คือ อากาศ ก็ดีนะแบบว่าวันร้อนนะช่วงนี้ร้อนประเทศไทยร้อนมากร้อนตาแตกแต่ที่นี่ไม่ร้อน ก็ลูกๆฟังดิฉันก็เดินหนีแล้วนะคะเพราะว่าเขาจะไปถ่ายรูปหรือเปล่าไม่รู้เจอกันใหม่นะคะในคลิปต่อไป
ครัวเข้าท่าคาเฟ่ ปากคลองหาดเจ้า ร้านอาหารทะเลซีฟู้ดและคาเฟ่ อาหารได้มาตรฐาน ราคามิตรภาพ ใครผ่านมาเส้นเลียบชายทะเล มุ่งหน้าสู่ชะอำ ก็แวะมาชิมมาทานกันได้เลย ที่ครัวเข้าท่าคาเฟ่